สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Seaman Society นะครับ วันนี้ ผมจะไปพักที่ โรงแรมแถวย่านศิริราชย่าน ตลาดวังหลัง เพราะว่าเห็นรีวิวแล้วแบบ มีแต่คนชมว่าเยี่ยมมากเลย 9 คะแนน 10 คะแนน แล้วก็ช่วงพอดีว่าช่วงนี้ก็เพิ่งกลับมาจากเรือก็เลยจะลองหาเปลี่ยนที่นอนดู เพื่อว่าจะได้รีแลกซ์บ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับว่าโรงแรมที่ว่านี้เนี่ย มันจะดีจริงอย่างที่รีวิวเขาว่าไว้หรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึง โรงแรมซีนบางกอกน้อยแล้วนะครับโรงแรมนี้จะอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลศิริราชและตลาดวังหลัง ซึ่งข้ามสะพานไปก็เจอเลย โดยโรงแรมนี้ มีราคาณปัจจุบันนะฮะตอนโควิดระลอก3นี่อยู่ที่คืนละ700 บาท ที่ผมสนใจเพราะว่ารีวิวจากชาวต่างชาติเองคนไทยเองก็รีวิวให้คะแนน9-10 คะแนน ซึ่งผมก็เลยอยากจะมาลองดูว่า มันดีจริงหรือเปล่าแล้วก็เปลี่ยนที่นอนด้วยเพราะตัวเองก็เพิ่งกลับมาจากเรือ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ภายในห้องเนี่ย และตัวโรงแรมเนี่ย จะดีอย่างที่รีวิวเขาพูดไว้ไหม นะครับ ส่วนแรกของห้องเดี๋ยวเรามาดูที่ห้องน้ำกันก่อนแล้วนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง เมื่อเข้ามาในห้องน้ำนะครับจะพบกับ ที่อาบน้ำแล้วก็มีการแยกส่วนเปียกส่วนแห้งนะครับ ภายในจะใช้โทนสีทองสีขาวนะครับ แล้วก็มีหินอ่อนบ้าง ทำให้ดูหรูหรานะครับผม เดี๋ยวต่อไปเราไปดูในส่วนของห้องนอนกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของห้องนอนนะครับว่าเป็นยังไง เข้ามาเลยครับ ตรงนี้จะมี เตียงนอนนะฮะแล้วก็ มีโต๊ะทำงานให้เรา และที่นี่เคลมว่า เราสามารถดู Netflix ดู YouTube ได้ด้วย ด้วยราคาเพียง 700 บาท น่าสนใจมาก นะฮะ วิวด้านนอกนี่ก็จะติดกับสระน้ำเลย เตียงที่นี่ก็ขนาดใหญ่นะครับผมไม่แน่ใจว่า king size หรือ queen size แต่ที่แน่นุ่มมาก นุ่มจริงๆ มีหมอนให้ประมาณ 5 ใบฮะ ก็พาแฟน พาเพื่อนอะไรมานอนได้สบาย นะครับ ยอมรับว่าคุ้มอ่ะ 700 บาท ในช่วงนี้นะ ครับ ต่อไปก็มาเป็นในส่วนของทีวีนะครับ ที่ทางโรงแรม เคลมว่าสามารถดู Netflix ได้ดู YouTube ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะดู หนังจาก Netflix ได้หลายเรื่องเลยเหมือนกัน นะเราเข้าไปดูได้เลย Ghost Lab นี่ เพย์ไปเลย เป็นยังไงครับ คราวนี้เราก็มาดู YouTube ได้เหมือนกัน แบ็กกลับไป นะฮะ ก็ คลิกเข้ามาดู YouTube ได้ นี่ ผมว่าด้วยราคา ระดับนี้ ผมว่าคุ้มนะครับ คุ้มค่าต่อการมาพักมาเปลี่ยนที่นอน นะครับผม สุดท้ายนี้ก็สรุปรวมแล้วนะครับว่า ส่วนตัวผมคิดว่าคุ้มค่าต่อการมาพักนะครับ ด้วยราคาเพียง 700 บาท ก็ได้ service ที่ ดีอ่ะ แล้วก็ ห้องพักก็ดู ดีดูหรู ก็แนะนำนะครับว่าถ้าใครที่อยากมาเที่ยววังหลังและไม่มีที่พัก หรือว่าจะมา หา ญาติที่ โรงพยาบาลศิริราชอะไรเงี้ย ก็ตรงนี้ก็อยู่ไม่ไกล สามารถที่จะมาเดินทางกันได้สะดวก แล้วก็ โรงแรมก็ดีด้วย เหมาะแก่การมาเปลี่ยนที่ ผ่อนคลายพักผ่อน รีวิวนี้ไม่ได้อะไรจากโรงแรมนะครับ ก็พอดีผมก็แค่ อยากมาพักผ่อนแค่นั้นเองก็มาทดสอบ รีวิวของทาง Agoda แล้วก็หรือ ไอแอปพลิเคชัน จองโรงแรมต่างๆที่เขา รีวิวกันว่าดี สุดท้ายก็ดีจริงๆ เฉียบเลยครับผม very good สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมต่อเพราะเวลากลับมาพัก ก็จะหาโรงแรมดีๆมารีวิวให้เพื่อนๆได้ ชมกัน เผื่อจะได้มาตามๆมาพักกันนะ ของดีราคาถูกต้องมีแหละ